ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คุณเคียวจิและคุณนาโอกิ
อย่าบอกนะว่านายคือ
ใช่ อย่างที่นายรู้นั่นแหละ เขาคนนี้ก็คือ
เอ๊ะ เป็นอะไรของนายเนี่ย
นี่ไงล่ะ
โอ้นึกว่าอะไร ก็แค่มือถือ ไม่เห็นหน้าที่จะตรงไหนเลย
อยากได้ดิ เมื่อวานฉันโทรไปหาออนกับคิวไม่รับสายเลยนะ พวกเขาอาจจะไม่ว่างรับสายก็ได้นะ ลองโทรไปใหม่ดูอีกทีสิ โมงเช้าฉันก็ว่าจะโทรไปหาเองนะ แต่ก็ไม่รับสายเหมือนกันเลยอ่ะ อืม แปลกจังเลยนะ ปกติน่าจะรับสายนี่นา เอ๊ะ
หยุดให้ถีบซะดีนะ
หยุดก็โง่ดิ หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันนะ อ๋อที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วพวกนายจะพาฉันไปไหนกันเนี่ย อ๋อ แล้วนี่นายเป็นใครกันเนี่ย ต่อกันบ้างสิโว้ย นายเองสินะ ที่เป็นเหมือนฉันน่ะ พูดอะไรวะกูไม่เข้าใจ
ออกไปห่างๆเขาซะ ถ้าไม่ปล่อยเขาแล้วก็แกเจอดีแน่
อืมความรู้สึกวันนี้ทำไมวันนี้ตากระตุกวะสงสัยเกิดเรื่องไม่ดีแน่เลย รายงานสถานการณ์ สถานการณ์ชั้นบนยังไม่เจอสิ่งปกติ ทราบแรงไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนพ่องเลย อืม ก็ แต่เสียงมันอะไรอ่ะ กูจะรู้ไหมเนี่ย พวกเองไปดูดิ อังกฤษ เฮ้ย
เมื่อกี้ฉันเจอใครอยู่ตรงนั้นด้วยไม่รู้มันใช่พ่อมึงเปล่า
อ๋อพ่อมึงปะวะเออเดี๋ยวจะไปดู
โง่เหลือเกิน แน่ใจนะว่าอยู่ที่นี่
ที่นี่แหละครับท่านไม่ผิดแน่ครับ
ถ้าแกบอกมั่วแล้วก็แกโดนเล่นแน่
โหโหจังเลยนะครับท่าน
เงียบปากเลยละฉันจะทำงาน
หยุดก่อนจะไปไหน
ฉันมีธุระข้างในห้องนี้น่ะเข้าไปได้ไหม
อืม แล้วรหัสผ่านแกคืออะไร
หืมรหัสผ่านเหรอ
ใช่รหัสผ่าน
อ๋อรหัสผ่านรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงรหัสผ่านกู
เอ้า
เดี๋ยว
เฮ้ย จะฆ่ามัน
เฮ้ย ฮะ ฮะ แบบนี้คงไม่จำเป็นต้องปลอมตัวแล้วละมั้งเนี่ย คงจะต้องเรียกกำลังเสริมเข้ามาช่วยหน่อยซะแล้ว
อากาศแจ่มใส มันแจ่มตรงไหนวะ อืม ใครวะนั่นน่ะ นั่นใครวะ อืมไหนใคร คนแถวๆนี้มั้ง แต่ก็ดูน่าสงสัยอยู่ดีนะ เราลองไปตรวจดูหน่อยไหม เฮ้ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ออกไปซะที่นี่ไม่ใช่แต่คนนอก ไม่งั้นก็ฉันยิงแน่ พวกฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยวะพวก พวกแกเป็นใครวะอ้อ เอออย่ายิงอย่ายิง
ฮะ เมื่อกี้นี่แกยังปากดีอยู่เลยไม่ใช่เหรอ คิดจะยิงฉันหรือไง เป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
โอ้โอ้อย่าบอกนะว่า ชิบหายแล้วกู
เอ้ยเมียแกเป็นไงบ้างวะ มันไปมีคนใหม่แล้วเสร็จงานเมื่อไหร่กูจะไปตื้อมัน ได้ข่าวว่าวันนี้ทำงานสุดท้ายแล้วนี่ ใช่ฉันได้เลิกเป็นทหารรับจ้างสักทีเนี่ยน่าเบื่อชิบหาย เกิดเรื่องขึ้นแล้ว ใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูด เกิดอะไรขึ้น เกิดการประกันที่หน้าประตูใหญ่ ฮะเร็วเข้าเร็วเข้ารีบไปที่ข้างหน้าสกัดพวกมันเอาไว้อย่าให้มันเข้ามาได้จัดการมันแล้วเข้า เออ ยิงมันยิงมันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ อย่ายิ้มอย่างนั้นสิ
นายคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า
ใช่ ฉันคิดเหมือนกับที่นายคิดนั่นแหละ
สงสัยอะไรกันวะ
อืม
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบไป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  เราเรารีบวิ่งไปวิ่งไปไปโอ้โอ้ไม่ เฮ้ยโอ้ยอมแล้วยอมแล้วอย่ายิงอย่ายิง ตอนนี้พวกเราได้จัดการพวกชั้นบนหมดแล้ว ทราบแล้วเปลี่ยนพวกเราตามไม่ไหวแล้วขอกำลังเสริมด่วน ทราบแล้วพวกเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ระวัง
แดกตับกูซะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้า
ไม่
เออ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 
มึง
เฮ้ยเออ
เอาละทุกท่านรีบไปทำงานของตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยซะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย นี่มันทหารของหน่วย ยู เอฟ บี นี่ ดูแล้วไม่น่าตายเพราะปืนเลยเนี่ยคงจะตายเพราะอาวุธสักอย่างมากกว่า แต่อะไรที่สามารถตัดคนเป็นชิ้นๆได้แบบนี้ โอเคเปิดประตูได้สักที อ่ะ นี่นายยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
ระวังตัวด้วยครับท่านที่นี่ไม่ได้มีแค่พวกเรา มันฆ่าหน่วยผมเกือบหมดเลย
นี่นายยังไหวอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ครับยังไหวอยู่แล้วผมก็ชื่อเจมส์ครับ
เอาละเจมส์นายพร้อมที่จะลุยต่อหรือยัง
นี่นายทำไมเนี่ย เฮ้ย อื้อหือ อะไรวะเนี่ย ฮะ คู่ต่อสู้แกอยู่ทางนี้เว้ย รีบไปต่อเถอะเดี๋ยวฉันจัดการทางนี้เอง ฝากด้วยนะ เอาละเหลือแค่ฉันกับแกสองคนแล้วเหรอนะ ไม่สิฉันคนแกมันตัวนี่หว่า ข้อมูลถูกบันทึก กำจัดเป้าหมาย
ตื่นได้แล้วไอ้หนูนอนกินบ้านกินเมืองอยู่นั่นแหละ
โอ้ย โอ้
ยังไหวอยู่ไหมไอ้หนู
ที่นี่มันที่นี่ไหนกัน แล้วพวกคุณเป็นใครกันอะ แล้วพวกคุณจับผมมาที่ไหม
ใจเย็นๆมันไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วใครจะไปใจเย็นได้ถือปืนกันอยู่ตรงหน้าเงี้ย
เฮ้ย ฟังหน่อยสิเรามาช่วยแต่หากแล้ว
พวกแกน่ะห้ามแตะต้องเด็กคนนั้นเด็ดขาดเลย เพราะว่าเด็กคนนั้นอยู่ในการดูแลของพวกเรา
นี่มันไม่ได้เรียกว่าดูแล้วเข้าใจความหมายของว่าดูไหมเนี่ย
ดูท่าทางแล้วจะพูดกันไม่รู้เรื่องสินะ คงต้องใช้กำลังกันแล้วสินะ
ไอ้เจ้านั่นนี่แหละที่ฆ่าในทีมผม
เจ้านี่งั้นเหรอ
ข้อมูลถูกบันทึก กำจัดเป้าหมาย
กลับไปซะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนาย
เกี่ยวสิถ้าไม่เกี่ยวฉันคงไม่ได้มาอยู่ที่นี่หรอก แต่ตอนนี้ฉันอยากให้แกปล่อยเขาซะ ไม่งั้นก็แกเจ็บตัวแน่
คำเตือน คำเตือน ออกไปที่ด่วน เราจะเริ่มทำลายตัวเองภายในสิบนาที
ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีเวลามาคุยกันแล้วนะ ได้มันมาไหม
อืม ได้มาครบทุกอย่างที่เราต้องการแล้วล่ะ
มิสวะเคียวจิมากับพวกเราซะ
ฉันคิดว่าฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ภารกิจของฉันน่ะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับพวกนายหรอก
เอ๊ะนายพูดอะไร ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
รีบไปที่ประตูมิติซะเคียวจิและพาโนกิไปด้วย
เดี๋ยวสิอย่าพูดไม่รู้เรื่องเลย
ใส่กู
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันเสร็จตรงนี้เมื่อไหร่ฉันจะตามไป
ปล่อยปล่อยดิปล่อย
ยิงมัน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 
ใครก็ตามที่มันขังพวกเราจะต้องถูกกำจัด
ฮะ ฮะ
ลาก่อน
โอ้ย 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 กว่าจะล้มได้นะลอกกระสุนหมดปืนเลย หาทางไปทางนี้ดีกว่า รู้สึกไม่ค่อยดีเลยแฮะ อืมหืมชัดเลย อืมกูหลบได้อืมแน่ เอาไปแตกซะ เฮ้ย
ล้มเหลวล้มเหลว
เอาเกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ย
คำเตือน คำเตือน ออกไปที่ด่วน เราจะเริ่มทำลายตัวเองภายในสิบนาที
คราวนี้คงต้องหาทางออกแทนแล้วมั้งเนี่ย
เออา รีบไปเอาเด็กคนนั้นมาเดี๋ยวนี้
จะทำยังไงดีวะเนี่ย
ข้อมูลที่บันทึก นำเด็กออกไปจากที่นี่
โอ้โหหันมาแล้ว โอ้โห อย่าเข้ามานะฉันไม่อยากเข้าไปไหนทั้งนั้นนั่นแหละ
หันมาดิหุ่นกระป๋องฉันยังไม่ตายเว้ย <laughs> อย่างนั้นแหละดี
เอ้ย ที่ท้องนายเลือดออกนี่
ไม่ต้องสนใจหรอกครับบาดแผลเล็กน้อย ยังไงซะผมคงตายอยู่แล้ว
นี่นายหมายความว่าไง
ในตัวผมตอนนี้มีระเบิดติดอยู่ทหารจะต้องไม่กันทุกคนเลยครับ เพื่อป้องกันความลับของทหาร ซึ่งในตอนนี้ผมอยากให้พวกคุณรีบออกไปจากที่นี่ซะ
นี่นายเอาจริงอะ
แน่นอนครับไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว เข้ามาเลย
แก แก แกยิงเขาทำไมฮะ เฮ้ย มึงก็จับกูอยู่นั่นแหละ
ระบบเข้าสู่การทำลายตัวเอง จะทำลายตัวเองเสร็จสิ้นภายในสิบนาที
หายไปไหนวะเนี่ย
ครั้งนี้แกโชคดีรอดตัวไปนะ แต่ถ้าฉันเจอแกอีกแล้วก็ฉันจะฆ่าแกแน่ ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงทำแบบนั้นกันนะ ฉันไม่เข้าใจเลย อ้าย นี่ฉันทำพลาดไปได้ยังไงกัน
ยังเป็นไงบ้าง ยังไหวอยู่หรือเปล่า ทำใจดีๆไว้นะ
ได้โปรดเถอะครับ ทิ้งผมไว้ที่นี่ ไม่งั้นผมจะเป็นตัวถ่วงเปล่า
ฉันไม่เคยทิ้งตัวประกันไว้หรอกนะ และอีกอย่าง ทำไมนายถึงรับกระสุนแทนฉัน
ๆบุญคุณยังไงล่ะครับ คุณเคยช่วยชีวิตผมไว้เมื่อห้าปีก่อน ครั้งนี้ผมเลยช่วยคุณบ้าง เราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกนะครับ งั้นได้โปรดทิ้งผมไว้ที่นี่นะครับ แล้วหนีไป หนีไปซะ
เข้าใจแล้ว ฉันจะไป ลาก่อน
ฉันเองก็ไม่อยากจะตายอยู่ที่นี่หรอกนะ ฉันจะต้องหาทางออกจากที่นี่เช่นกัน